คุณผู้ชมคะสารปรับปรุงดินจากมูลสุกรของวิสาหกิจชุมชนพออินคำแคนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นหนึ่งในตัวอย่างผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ปตท.ได้ช่วยกันพัฒนาปรับปรุงมูลสุกรให้กลายเป็น Waste to Value ค่ะ
ก็มีโครงการหลายโครงการที่ทำร่วมกับปตท.ซึ่งล่าสุดก็จะมีเรื่องของกากตะกอนของเสียที่ที่ได้จากบ่อไบโอแก๊สนะโดยก็นำไปทำสารปรับปรุงดินให้ชาวบ้านได้นำไปใช้นะครับจะได้ลดค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยเคมีด้วยอย่างที่เราได้ใช้งานมาผมว่ามันก็โอเคใช้ได้เหมือนปุ๋ยทั่วไปแต่เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
โดยสารปรับปรุงดินจากมูลสุกรถือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เกษตรกรในพื้นที่สามารถนำมาทดแทนปุ๋ยอินทรีย์ได้เพื่อลดรายจ่ายลดปัญหาของเสียในพื้นที่และยังช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้นอีกด้วยถือเป็นการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ดีทั้งต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ